เงินโทรศัพท์ แต่ โทรแบบธรรมดาได้นะคะแต่ถ้าจะแบบจะใช้ LINE ใช้ Messenger อะไรเนี่ยก็คงไม่ได้เนาะ ก็ลองดูนะคะอันนี้ก็พูดเผื่อไว้นะคะอนาคตการอนาคตนะคะ เตรียมที่อยู่อาศัยที่ซุกหัวนอนนั่นแหละนะคะแล้วแต่ความ สถานะของการเงินของใครนะคะใครมีมากก็ ที่ซุกหัวนอนก็อาจจะใหญ่หน่อยใครมีน้อยก็ที่ซุกหัวนอนก็อาจจะน้อยหน่อยเอาแค่ ตัวเอง ไม่เดือดร้อนนะคะครอบครัวไม่เดือดร้อนพอ ข้อที่3นะคะเตรียมรับสภาพอารมณ์แปรปรวนในวัยทองนะ เตรียมรับสภาพอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงโมโห ง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็ อารมณ์ขึ้นลงอะนะคะคล้ายไบโพล่าแหละนะคะแต่คนแก่จะเป็นทุกคนถ้าคุณเป็นวัยทองแล้วคุณจะเป็นนะคะ อย่างเงี้ยอย่างโค้ชเนี่ยมีอารมณ์หงุดหงิดตอนนี้ไปถามหมอหมอก็บอกว่าเพราะว่า เรายัง เขาเรียกว่าเรายังมีฮอร์โมนอยู่อะนะคะอารมณ์ก็จะมีนะคะ แล้วก็ พยายามเตรียมตัวไว้นะอารมณ์แปรปรวนวัยทองวัยชราโรคความจำของคุณจะเสื่อมลง มาดูแลเรื่องความจำกันนะคะความจำก็คือเราเอาของเอาง่ายๆเคสง่ายๆเอาของวางไว้ วันนี้กูวางไว้ตรงนี้แหละนะ แล้วก็ตอนเย็นมาหาหาไม่เจอนะหาไม่เจอเพราะจำไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ สมมุติเอาของไปไว้ในกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ก็จำไม่ได้เลยว่าเอาไว้ในกระเป๋าใบไหน แต่อันนี้มีคนเหน็บมาว่า มึงมีกระเป๋าหลายใบนะคะ <laughs> เลยจำไม่ได้ไม่หรอกต่อให้มีใบเดียวก็จำไม่ได้ถ้าคุณจะความจำไม่ดีนะ คุณเอาของไปไว้ที่ไหนก็ตามคุณจะจำไม่ได้นะคะอะไรก็ตามแหละมันความจำสั้นความจำเสื่อมมันก็คือความจำเสื่อมมันจะจำไม่ได้เคยสมมติว่ากินขนมไปแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกว่าตัวเองไม่ได้กินนะลืม ก็เป็นไปได้หมดนะคะวัยแก่เนี่ยมันมาย้อนมันมาทำให้เราเนี่ยต้อง กลับเข้าไปสู่โหมดแบบเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งเขาเด็กเขาก็จะความจำเขาก็จะนิดเดียว พอเราแก่แล้วเราก็จะเหมือนเด็กนะคะแต่ว่าที่ไม่เหมือนเด็กก็ตรงเนี่ยแหละริ้วรอย <laughs> ความเหี่ยวย่นของเราเนี่ยไม่ได้เด็กนะคะนอกนั้นน่ะเหมือนเด็กเลยนะคะกินแล้วก็บอกไม่ได้กินทำแล้วก็บอกไม่ได้ทำพูดแล้วก็บอกว่าไม่ได้พูดเก็บแล้วก็บอกไม่ได้เก็บ เป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้เตรียมตัวรับสภาพเสื่อมของร่างกายคุณไว้ด้วย นะให้พร้อมเลยนะคะ ข้อที่4อันนี้ข้อ3เนาะ ถ้ามี ถ้ามีพื้นที่ให้คุณปลูก ถ้าคุณเป็นคนที่มีในบ้านมีบริเวณมีพื้นที่ปลูกอะไรเงี้ยจะดีนะ อย่างชาวสวนชาวอะไรเงี้ยหรือชาวไร่ชาว ที่มีพื้นที่นะคะให้ปลูกพวกอาหารการกินไว้นะ ให้ปลูกพืชผักสวนครัวให้ที่เอาไปใช้ประกอบอาหารเอาเป็นประกอบอาหารด้วยยารักษาโรคด้วยนะคะเพราะว่าอนาคตเนี่ยโค้ชมีความรู้สึกว่ายาอาจ จะแพง นะคะค่าครองชีพเราจะสูงขึ้น นะแล้วก็อันนี้เป็นแค่สมมุติฐานส่วนตัวนะถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะจริงถ้าเกิดคุณไปอีก 4-5 ปีแล้วมันยามันถูกลงก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวมันอาจจะตรงก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้เพราะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ ฟังให้ละเอียดก่อนจะไปพูดต่อนะคะฟังให้ดีๆฟังให้ชัดๆก่อน ก็คือว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะแพงอีกแต่ที่แน่ๆตอนนี้พลังงานน่ะมันลดลงนะคะราคาน้ำมันอาจจะลดลงนะคะเราก็ยังไม่ประมาทกันเท่าไหร่คราวนี้แต่อนาคตเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะคะอาหารการกินมันอาจจะ แพงก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยบอกไว้ว่ายิ่งถ้าเกิดสงครามมันบานปลายหรือยืดเยื้อไปอีกนะคะสงครามโลกก็จะทำให้คุณอาจจะ ภาวะการขาดแคลนอาหารน่ะอย่างที่คุณดูข่าวอะทั่วโลกก็คือหลายประเทศเขาขาดแคลนไปแล้วนะคะ เขาแบบแย่งกันแล้วแบบไม่มีอาหารแล้วเขาแบบแย่งกักตุนสินค้ากักตุนอาหารกันแล้วแต่ประเทศไทยเนี่ยมันยังเหลือแบะเหลือแบนอยู่นะคะ เหลือแบะเหลือแบนคืออะไรความหมายใช้ภาษาแบบ เอาภาษากลางก็คือเหมือนมันยังมีเยอะอยู่ทรัพยากรในเมืองไทยอ่ะเรามีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นต่างชาติก็ตาลุกตาวาวอยากจะได้ของเราเพราะฉะนั้นรักษาให้มันดีๆนะ ตอนนี้เขาอะไปจดลิขสิทธิ์เป็นของเขาหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอาหารนะไม่ว่าจะเป็นการนวด อะไรของเราอะแผนไทยอะไรของเรานะกลายเป็นภูมิปัญญากลายเป็นลิขสิทธิ์ของเขาทั้งที่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในเมืองไทยแต่เราไม่รีบทำมันก็เลยตกเป็นของคนอื่น นะ อะไรแก พยายามเนี่ยถ้าปลูกได้ปลูกนะคะของกินกับยารักษาโรคสำคัญถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะไม่ยังไม่อยากรีบตายถ้าคุณยังไม่เบื่อโลกใบนี้อยากอยู่ต่ออย่างเงี้ยนะก็ ทำตรงนี้ไว้เพราะว่าอะไร หนึ่งคุณแก่แล้วเนี่ยคุณขับรถออกไปไหนไม่ได้นะคะมันแล้วถ้าเกิดคุณอยู่โสดไม่มีลูกหลานอย่างเงี้ยมาดูแลคุณต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรที่มันใกล้คุณใกล้ตัวคุณที่สุดเครื่องอำนวยความสะดวกต้องใกล้ตัวคุณที่สุดและ มันจะทำให้คุณอยู่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายได้อย่างโดดเดี่ยวแบบ เขาเรียกอะไรนะ Happy happy and alone หรือว่า alone happy วะ <laughs> ภาษาอังกฤษเอาแบบเข้าใจง่าย happy alone alone happy ไปสับกันนะ อันไหนถูก อันไหนผิดไม่รู้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ต้องเป๊ะหรอกนะคะ เรากล้าพูดก็พอ จำไว้นะคะ คนไทยส่วนมากจะกลัวฝรั่งนะคะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะ เด็กไทยหลายคนก็เลยต้องพลาดโอกาส แต่หลายคนก็กล้าเกิน <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ โค้ชไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะฉะนั้น ข้อที่5นะคะ เตรียมงานอดิเรกไว้นะคะ เตรียมงานอดิเรกไว้ งานอดิเรกที่ ทำไมถึงจะต้องมีงาน ทำไมแก่แล้วไม่ให้อยู่เฉยๆ คนแก่จะต้องหาอะไรทำนะคะ 1ไม่ให้กล้ามเนื้อมันแบบว่า ไม่ให้กล้ามเนื้อมันแบบว่าไม่ ตายอ่ะ อันนี้โค้ชก็ไม่รู้นะ ภาษาแพทย์หรือภาษาหมอโค้ชไม่รู้หรอก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันยังไง แต่โค้ชเข้าใจจากคนที่เคยมีรุ่นพี่นะคะ ที่ เป็น เกษียณอายุแล้วนะคะ รุ่นพี่แล้วเกิดราศีเดียวกัน ลัคนาเดียวกัน ก็เลยถูกชะตากัน ซะส่วนใหญ่เป็นอดีต กราวการบินไทยนะคะ เป็นอดีตกราวการบินไทย เป็นแอร์โฮสเตสการบินไทยด้วย แล้วก็ตอนนี้มาทำภาคกราวนะ แล้วเขาเก่งภาษาอังกฤษมากนะคะ เก่งภาษาอังกฤษมาก แล้วก็เกษียณอายุ แล้วตอนนี้เขาว่างใช่ไหม คือเกษียณแล้วเขาก็ได้อาจจะได้เงินก้อนมาหรืออะไรก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วที่คุยกัน แล้วพี่เขาก็อยู่แถวแถว ไม่แน่ใจว่าวิภาวดีหรือเปล่านะคะ วิภาวดี ประมาณนั้นแหละ แล้วเขามีปัญหาคือพอเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็เล่นแต่ iPad ใช่ไหมคะ เล่นแต่โน้ตบุ๊ก แล้วก็เล่นแต่มือถือ เล่นเกม เพราะว่าเขาเกษียณแล้วไง ว่างๆ นานๆ เขาถึงจะไป meeting กับรุ่นน้องอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดแบบว่าเขาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้มาแชร์ให้ฟัง พี่เขาเกิด อยู่ๆมือเขาขยับไม่ได้ นะคะ มือขวามือซ้ายเนี่ยที่เคยใช้งานเนี่ยมันขยับไม่ได้ เนื่องจากเราไป ใช้งานลักษณะเดียวท่าเดียวตลอดอะไรประมาณนี้นะ คือก็เล่นแต่เกมใน พี่เขาเล่าให้ฟังเองว่าเล่นแต่เกมในโน้ตบุ๊กใน iPad อะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็ทำให้ มันอยู่ท่านั้นตลอดละค่ะ แล้วไปหาหมอหมอก็เลยบอกว่าต้องขยับเขยื้อนร่างกาย ต้องไปเหมือนกับว่าให้ร่างกายทุกส่วนมันไม่ได้เสื่อมไปตามวัยเราอะเราต้องออกเราต้องทำนู่นทำนี่นะคะ เพราะฉะนั้นคนแก่อย่างแม่โค้ชนี่กลัวมากเลยนะ บอกแป๊บเดียวนี่โหไปปื้ดเลยนะคะแบบว่าทำอย่างเงี้ยทำไม่หยุดอันนี้ก็บ้าพลังเกินเพราะบอกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นนู่นเป็นนี่โอ้เขาทำทำจนไม่หยุดนะทำยันนอนทำจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเนี่ย <laughs> นะคะ บอกให้หยุดก็ไม่หยุดอันนี้กลัวมากเขากลัวแต่เขาไม่กลัวว่าทำมากเดี๋ยวอันนี้คือไปหาหมอนี่แข็งแรงตลอดจะ ระวังแค่น้ำตาลกับไขมันนะ คนแก่นะคะ พี่คนนี้เขาก็แบบวันหนึ่งเขาก็ล้มตึงลงมาเนาะแล้วเขาแบบขยับไม่ได้โชคดีที่เขามีเพื่อนบ้านนะคะ ได้แบบ ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยเขาอยู่บ้านที่แล้วอีกอย่างนึงเดี๋ยวจะบอกว่าคุณหาเพื่อนบ้านที่ดีๆไว้นะคะยามแก่เฒ่าจะต้องหาเพื่อนบ้านที่ดีเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นขโมยขึ้นบ้านหรือว่า อะไรมันจะได้แบบพึ่งพา